สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะกับน้องๆนะคะสองแม่ลูกนะคะ ขอต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องกันเกลาแม่พังน้องใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีกองดินอยู่ข้างหน้าน้องกันเกลานะคะ ก็ให้น้องนะคะได้มีที่ที่สูงขึ้นนะคะ เพราะว่า น้องน้องเล่นดินนะคะ ตลอดเวลาที่ไลฟ์สดนะคะ ตอน เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ก็เล่นดินจนเป็นหลุมนะคะ พอควันไม่ควันก็เลยมาเติมให้น้องนะคะ เติมดินให้น้องนะคะ เมื่อคืนก็มีฝนนะคะกระหน่ำลงมาเลยนะคะ เพิ่งเปิดไลฟ์ได้ ชั่วโมงเดียวนะคะ ผลไม้น้องก็ยังไม่หมดนะคะ ฝนก็ตกลงมานะคะ ลมพัดมาอย่างแรงเลยนะคะ มีฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะคะ ก็ตกได้ไม่นานนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ สภาพดินก็ไม่เปียกมากนะคะ แต่ก็ ถือว่า แรงเป็นพักหนึ่งนะคะ แล้วก็หยุดหายไปเลยนะคะ ถ้าตกนานกว่านี้นะคะ ตอนเช้ามา <laughs> น้องก็อาจจะมีแต่โคลนมีตมเต็มตัวนะคะ นี่น้องกันเกลาก็เล่นดินนะคะ เล่นดินสีแดง เล่นตัวออกเป็นส้มๆนะคะ แม่น้องใหม่อยู่ทางนู้นนะคะ แม่น้องใหม่ที่ก็ต่ำแล้วนะคะ แต่ยังไม่ ยังไม่มีคะแนนนะคะ ที่จะ เอามาถมให้น้องอีกนะคะ ถมดินเพราะว่า เดี๋ยวนี้น้องก็ไม่ค่อยได้เปิดไลฟ์สักเท่าไหร่นะคะ นานๆก็เปิดไลฟ์ทีนะคะ มันก็เงียบหน่อยนะคะ ช่วงนี้ยังไงก็ขอฝากแม่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามให้น้องๆด้วยนะคะ ขอฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องกันเกลาแม่พังน้องใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็คาดว่าน่าจะเปิดไลฟ์นะคะ ก็แวะมาหาน้องๆได้นะคะ ไม่ได้เปิดเร็วมากนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนด้วยนะคะ แต่ละวันก็ร้อน แรงมากๆนะคะ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศานะคะ เป็นหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็เปิดไม่ถึงดึกนะคะ สามทุ่มครึ่งนะคะ อย่างมากนะคะ ก็ถ้าน้องไม่ได้ทานจริงๆ ก็อาจจะเลทไปถึงสี่ทุ่มนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ